ไปนอนจักเดือน
สวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วครับ ถึงบ้านป้าโอแล้ว
ไปละโทรมาลูก
ตอนนี้กำลังเตรียมอาหารนะครับ
อืม
พ่วงกินน้ำหน้าป้าเห็นให้น้ำเด้อ
ดูมันของเฮา
อันนี้ อันนี้แม่เก๋ เป็นคุณแม่ของภูมิใจเองนะครับ
ถ้าแสงไม่ถึงไม่ให้ป้าออกสื่อนะ
สวัสดีค่ะ
ไปจับหน้าบ้านด้วยนะคะ ถ้าแสงไม่ถึงไม่ให้ป้าออก
อันนี้ป้าทองนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าทอง
จ้าเอาใส่ให้เฮาก็ได้นี่
อันนี้อีหยังเนี่ย
หมูข้อหมูย่าง
คอหมูย่าง
คอหมูย่างค่ะ
ถ่ายภาพหนูวิศวะทอดเจียวไข่ให้ด้วยนะ
เออใช่ขี้เป็ดทอดไข่ให้กิน
อันนี้เมนูอะไรครับ
ปลอดภัยครับ
ทอดไข่ครับ
ปลอดภัยครับ
ไข่เจียวนะครับ
โอ้ยน้องนอนเตะน้องนอนหนูจังไปไทยเอาน้องน้องละลินจ้า
นะครับวันนี้เราจะไปทำการแสดงที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เลยแวะมาพักรถนะครับ พักทานข้าวที่บ้านป้านะครับ เป็นป้าของภูมิใจเองนะครับ
อยู่ข้างฟ้ารถนะลูก
สวัสดีแม่หน่อยครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาเที่ยวบ้าน
จาก
น้ำผึ้งผสมมะนาว
น้อง มื้อนี้มาเที่ยวบ้านน้องภูมิจ้า
บ้านป้านะครับ
บ้านป้าน้องภูมิ บ้านหลังเบ้อเร่อเลยบ้านหลังใหญ่แฮง
อันนี้ ตื่นไป
ตื่นน่ะตื่นอยู่
ตื่นแต่ตื่นแต่ล่างกันวะ
เออ
ยืนตลาดวิญญาณยังบ่มา
เอาดีละลูกเอาเขาใส่จานแล้วมันเขาอยู่กับติ๊ก
นี่นะครับ
กระติบเขาเขา
สวัสดีพระเอกครับ
สวัสดีครับ
เสร็จแล้วอาหาร
มาเขามาเด้อพี่น้อง FC มากินข้าวนำกันมีตำบักหุ่งมีปลาเผา
อันนี้คือช่องหลักของรถเรานะครับ
ค่ะหลักไหนคะ
ผู้ติดตามเยอะที่สุด
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องอาศัยช่องนี้นะครับ
ดีค่ะ
ครับมาแรกกับพ่อกันอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่ครับ จังหวัดขอนแก่น
ช่องนั้นกับช่องหลักคือกันล่ะแปดเก้าหมื่นแล้วคนตามโกโก้
มันตาม
ศิลปินเฮ็ดมาเป็นปีสองปีแล้วเขาตานี่ล่ะ แต่ว่าพระเอกเราเร็วอยู่
ของพ่อเอกเลี้ยวก่อนมา
เร็วเร็วกว่าเร็วกว่า
ก็จะเลยกินเขาว
นี่ครับมาส้มตำปลาเผา
ห่างจาก
คันแม่น
ไหน
คันแม่นอีหล่ามาอยู่มาแต่ละมื้อแรกก็
ห่างจากนี่ก็ประมาณหกสิบกิโลครับ จับจาก
คันแม่นนั่นก็บ่ย้านนี่พ่อเอกคือกันล่ะวะ
รูปแบบโดยสารตัว
ไม่ใส่ละแม่
จำนวนสิบถึงสิบเก้าข้าวคือข้าวแฟชั่นสองร้อยแปดสิบ
มาภาพแม่
แล้วสองร้อยแปดสิบบาทบ่ต้นโตบ่
จ้า
แขนยาวสามร้อยสามสิบบ่
ปิดได้ไหมไปเอาอีกอย่างที่มัดผม <coughs> I love you
ไทยเลิฟ
นะครับ บรรยากาศบ้านป้านะครับ
มาเอาอันนี้ เอายาหลายได้ยาอย่างยาแก้ไอบอก
ยาอัปเส
เอาไปเช่
เดี๋ยวก่อน
อาปาเช่
ป้าก็เกิดว่าท่านเมื่อวันนี้
ขามป้อม มะขามป้อม
เอามาตามป้อมเหรอคะ
มะขามป้อมอาปาเซ่อาปาเซ่
ถามซื้อบักขามแปรบ่มีเด้
ได้เบิ่งได้
บ่บ่ท้องเบิ่งก่อน
ที่ลาสิอมเจ้
บ่มันมันเป็นน้ำจ้ะมันเป็นน้ำอยู่ในเซเว่น
โอ้แบบน้
เป็นน้ำ
ค่ะ
ผู้ใดของลุงพุ่มเจ้
ยาแก้ไอประมาณสี่สิบห้าบาทบ่เท่าไหร่นี่ล่ะขวดนี้
อะไร
ใส่จานนี่
โอ้ย กินหลายปานนั้นก็เป็นแนวอื่นเท่านั้น
ซื้อให้จังหา บ่ซื้อให้จังหาขวดนี่เบิ่งสิกินบ่
เชิญเชิญค่ะกินข้าววันนี้
นี่ล่ะมันสิบ่ติด
ป้ากินข้าว
ติดแล้ว
มากินข้าวกัน
อาปาเซ่อาปาเซ่
ครับที่นี่ก็ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เอาไปเท เราดีๆเลยเด้
ฝากติดตามช่องของแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official
ตื่นยัง
ในแรงพอกันอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่
ยังสลืมเลย
สวัสดีครับ
จิบน้ำมันนี่
กินมาแล้ว
นี่ไงนั่นนะ
ดิ
อืม มันจะได้ชุ่มคอ
ปิดกระดานบ่ปิดกระดาน
ผลไม้
เงาะ อืมสิค่ายให้
หายปอดกันแล้วพี่น้อง
กินข้าวว่างต้นก่อนนี้ขอลูก
สิค่ายให้
ไปไปกินข้าว
ว่าบ่เฮาสิอาบน้ำอยู่ไส
ไปอาบบ้านยายก็ได้ลูก
นี่อาบนี่ก็ได้
บ้านนี้ก็ได้
อันนี้ละ
ลูก
บ้านป้าโอนี่ก็ได้ ไปอาบบ้าน
คือสิ่งแท้อะ
อาบอยู่บ้านลุงนี่ก็ได้
โอ้สิ่งแนวใดบ่ได้ใส่ขาดเดะนี่
มันว่าจะขึ้นไหม เอาพุ่มเขาเรียกเรามีหลายมันเป็นมะขามป้อมอยู่ของโรงพยาบาลยี่ห้อนี่จะดีโรงพยาบาลไผ่ผู้เบศ
ของอภัยภูเบศร
อ่า
กับตัวนี้น่ะเพราะเพราะว่าตอน
ลุงก็กินอันนี้ล่ะ
ครอบครัวที่อบอุ่นน่ะ
อืม
พุ่มขวดหนึ่งก็แบ่งน้อง
อ่า
ปกติอันพ่อบ้าน
พุ่นเราขวด
นี่ไงยา
หลังเฮาอยู่นี่ผู้ใดอยู่อัปเซ่บ่
นี่ นี่
นี่เด้ล่ะกินตัวนี้
ลุงกับป้า
อืม
แล้วก็ลูกสะใภ้กับลูกชายปกติลูกชาย
กับ
นี่บ่แม่เมื่อคืนน่ะมันเป็นตัวนี้บ่
ที่งานอยู่บน
ลูกชายเฮ็ดงานอยู่อุบล
แม่ จ้ะ
อยู่บริษัทอุบลนั่นไบโอเทคนอน
บ่มันต้องเปิดเผย
อาปาเช่มันเป็นขวดแปรๆ
ต้องเปิดเผยให้เขาเพราะว่า
เป็นขวดแปรๆแล้วเป็นคนนั่น
บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นวิศวกร
อิหยังก่อนหน่วยมะขามป้อมจ้า
อีหยังหนู
ตัดออกได้บ่ล่ะ
อืม
แต่ว่ามันกัดดีเด้มันกัดแล้วมันเย็นแบบว่า
ยาบักง้อบักสิยำป้อนนี่เอาบ่
น้องสิมีแห้งกินยาโบราณเนาะ
จิบน้ำ จิบพยายามจิบน้ำอุ่นที่ป้าบอกภูมิอะ
ครับ
ยามีกินน้ำดีบ่
ยาแก้ไอไอ้จิบอันมะนาวใส่น้ำผึ้ง
กินยายาก อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่กินยายากเพราะเวลาเป็นสิบ่มักกินยามันก็เลยเลยบัดนี้
มื้อเช้านี่ จักกันนะมื้อเช้านี่ลง เทศ
กินกันนั่นเศร้าสิ
พระธรรมเทศนา
น้ำแข็งน้ำแข็งเศร้าเลยลูกช่วงนี้
กันใหญ่แบบ
น้ำแข็งเลิกหยุดเลย
เทศกันบักใหญ่จังกินยาคันบ่เทศกันใหญ่บ่กินเลย
กูมาฟังเทศน้ำกัน
ไปบัดนี้
แตกไปแตกมันเลย
ติ๋มหิวเข่าวแม่ติ๋มหิวเข่าวไปนางกินเข่าวแล้วจ้ะ
จนรู้สึกอยากกินยาเลยอะบ่ป่วยอะแต่อยากกินยา
ไปพ่อเอกกินเข่าว
เอาอีหลีคันบ่คันเป็นแล้วบ่กิน
เข่าวก่อนค่ะ ผู้น้ำดูแลเด้อเนี่ยน้ำแข็ง
จ้า
ยามันอาการมันสิกำเริบขึ้นเรื่อยๆคันรู้ว่าเป็นแล้วกินยา
น้ำเย็นอยู่ไสนะ
น้ำเย็น
ปุ๊บเลย
โอ้ยกูไม่อยากเอาสุดให้เบิ่งเถอะเนาะมีอยู่ในเรื่องอัลบั้ม
น้ำเย็น
จอย
แบบแช่น้ำเย็นไม่แช่ตู้เย็น
ใช่น้ำแข็งวะเต็มเหมือนเสียเสีย
อะไรแม่
แซ่
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงให้
ชอบชอบคลิปก็คู่อย่างอะครูปอใสเหรอ
ต้องไปถาม
มีถุงใส่ขยะไหมถุงอยู่นู่น
มีถุงดำสิมีถุงหยังลูกถุงหยังล่ะ
ถุงใส่เสียบ นี่นะครับ หลาย ๆ คนก็อยากรู้ เป็นแม่ผู้ให้กำเนิดเลยนะครับ
ฮะ
แม่ชื่อหยัง
ใช่ แม่เก๋ค่ะ
แม่เก๋อะไร
เรียกลอง
ไปไปท่องนางกินข้าวนะ
จ้าจ้าเอาเขากินจ้าบัดนี้ไปเอากลับไปเขาโต๊ะพุ่นไป
ไปข้าแม่พนางกิน
เด้อมาเด้อ
ถุงดำกับมีมีหมองว่างจานบ่ละบาทเนี่ย
ครับ
แม่ใช้มองถุงขยะอยู่ไส
แม่ติ๋ม แม่ติ๋มนี่เอาใส่ถุงนี้
นี่นี่จ้าลูกถุงดำกับมีหนุ่มพุ่มเอาถุงขยะมา
ถุงดำ
อย่าง
ใส่กันเลย
ใส่ถุงนี้ก่อน
นี้ก็ได้
กับเขาวคือหลายเถอะ
เอาเลยจ้ากินเต็มที่
กินเลย
กินโลดจ้ากินโลด
หลายแห้งกินกินกินจ้ะ
แนวได้แซ่บกินมายามกันเนาะ
กินแล้วอาบน้ำอาบท่า
จ้ามายามกันแนวได้แซ่บ
นอนเว้นซะก่อนยังไป
อาบอาบแรง
เราต้องไปเลยเทีเดียว
เออ
บ่รู้ว่าหลังบ้านเท่าใด
อืม
โอ้ยลืมเอา
ลาบสุกออกมา
หน่อยนาจะไม่เห็น
เออคือบอกมาเล่นมือ
ลืมเอามา
ไปบัดนี้แยก
ของงานไปบ่
เข้าไปกินด้วยกันเป็น
ติมของน้ำก่อนบอก
ส่วนตัว ไปหมอ
ใช้พี่ภูมิลิง
ปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
ใช้ลิง
ปิดคลิปให้หน่อย
ลิงอยู่ไส
นี่อยู่ใกล้ๆ
นี่ นี่เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ลุงลุงลิง
อันนี้มันตลาดนัด
ปิดคลิปเร็วเดี๋ยวมันจะ
บ้านป้ารถ
พี่ภูมิมาพาไปเบิ่งลิงบ่
บ้านที่พุ่มกับรถเขาไปบ่ได้หรอกมันเป็นตลาดนัด
ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไป
ซุมือมันขึ้นมาพี่ล่ะมันมาม่ามสายไฟ
ไปตอน
มันก็มา
ไปตอนใด
กินข้าวอาบน้ำเสร็จ
ปลูกผักก็ปลูกบ่ค่อยได้มันมันรกกิน
อุ้ยก็พูด
โอ
เบิด
ดีแล้วมันค่ำ
เคไหม
ลิง
มันก็สิได้เบิ่งลิงมันสิออกมาอยู่ไส
เอาอันมันบ่เฮ็ดหยังคนบ่